สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงดราม่าฟาโรห์ราคาตกนะคะ อย่าโลกสวยเป็นอันขาดค่ะในคลิปนี้ เชื่อว่าตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยทราบกันแล้วนะคะว่ากระแสต้นไม้หรือว่าราคาต้นไม้เนี่ยเริ่มจะมีการปรับตัวลดลงแล้วนะคะในหลายๆตัว และตัวที่เขาเรียกได้ว่าเป็นตัวกระแสมากๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงกลุ่มโคโลคาเซียหนึ่งในนั้นนะคะก็ต้องนึกถึงเจ้าฟาโรห์กันอย่างแน่นอนค่ะ และหนึ่งถาดนะคะหน้าเราตอนนี้ก็คือฟาโรห์นะคะที่มาจากการชำข้อนั่นเองค่ะ ทีนี้พอมีกระแสว่าโอ้โหฟาโรห์เนี่ยราคาตกลงไปมากเลยนะคะ จากเมื่อก่อนหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อเนี่ยความยาวประมาณขนาดนี้นะคะ ยังไม่มีหน่องอกขึ้นมาเนี่ยก็ขายกันอยู่ที่ราคาประมาณข้อละ สามถึงสี่พัน บาทเลย แล้วยิ่งถ้าเป็นข้อที่งอกแล้วแบบนี้นะคะลำต้นประมาณขนาดนี้ หรือว่าเป็นปลายไหลเนี่ยโอ้โหราคาทะลุหมื่นขึ้นไปเลยนะคะ และก็มีหลายท่านเช่นเดียวกันค่ะที่เข้าไปซื้อฟาโรห์ในราคาณขณะนั้นนะคะนำมาปลูกนำมาขยายพันธุ์แล้วก็สามารถขายคืนทุนได้กำไรกลับมาแล้วนะคะ แต่พอมาถึงช่วงนี้นะคะที่หลายๆคนเนี่ยสามารถกลับไปทำงานได้แล้วนะคะ จากที่เคยปลูกต้นไม้ไว้ที่บ้านนะคะ จากที่เคยดูแลต้นไม้ไว้ที่ห้องพักนะคะ จากที่เคยขายต้นไม้เป็นอาชีพเสริม คนเหล่านั้นนะคะก็เริ่มมีการเทขายนะคะ เริ่มมีการขายลดราคา เริ่มมีการขายเท่าทุนนะคะ กับต้นไม้หลายๆชนิดที่ตัวเองปลูกไว้ ก็เลยทำให้ช่วงนี้นะคะ ราคาต้นไม้ไม่ใช่เฉพาะแค่ฟาโรห์นะ ที่ราคาเนี่ยปรับลดลงมาจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ ก็หลายคนก็ถามนะคะว่าอ้าวแล้วถ้าราคาตกแบบนี้แล้วจะทำยังไงนะคะ หลายคนนะคะก็บอกว่าอ้าวราคาตกแบบนี้ก็เข้าไปช้อนซื้อสินะ ใครที่อยากได้ฟาโรห์สักต้นนะคะ แล้วตอนที่ราคาสูงๆเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ไม่สามารถเอื้อมถึง ตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วนะคะ ในการเข้ามาช้อนซื้อในการเข้ามาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ไปปลูกนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ รอดูการเจริญเติบโต รอขายทำกำไรในอนาคตนะคะ แต่แต่ก็ต้องบอกไว้แบบนี้ว่าในคลิปนี้เราบอกแล้วเราจะไม่โลกสวยนะคะ ถ้าโลกสวยนั่นก็คืออ่ะราคาถูกก็เข้าไปซื้อใช่ไหม แต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ ถามกลับมาว่า แล้วจะเข้าไปซื้อทำไม ซื้อไปแล้วฉันจะเอาไปขายใคร อันนี้คือคำถามของคนที่ไม่ได้โลกสวย คำถามที่เออมันก็มีนัยยะของความเป็นจริงอยู่ว่า แล้วถ้าซื้อแล้วจะเอาไปทำอะไร ซื้อแล้วจะเอาไปปลูกเพื่ออะไร ซื้อแล้วจะเอาไปขายให้ใครนะทีนี้มันเลยเป็นที่มาว่าเวลาณขณะนี้นะคะ กับราคาของฟาโรห์ที่ปรับตัวลงมาช่วงเวลาณขณะนี้นะคะ ถามว่าใครที่จะซื้อในช่วงนี้ ใครที่เขาจะเข้ามาซ้อนชื่อซ้อนช้อนซื้ออ่ะก็คือคนที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกต้นไม้ ซื้อขายต้นไม้ คนที่เขาอยากจะได้ฟาโรห์จริง ๆ คนที่เขารักฟาโรห์จริง ๆ คนที่เขาอยากจะปลูกจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อการค้าหรือปลูกเพื่อชื่นชมนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คนกลุ่มนี้จะเข้ามาจับจองจะเข้ามาซื้อฟาโรห์เพื่อเป็นเจ้าของเพื่อเอาไปขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ ไม่ได้เอ่อไม่ได้ทำธุรกิจต้นไม้เป็นอาชีพหลักนะคะ แล้วก็คนที่คนที่เข้ามาเพื่อมุ่งหวังกำไรอย่างเดียวนะคะ คนกลุ่มนี้ก็ต้องขอบอกตามตรงว่า ถึงแม้ฟาโรห์จะลงมาราคาหลักร้อย คุณก็ไม่ควรซื้อ คุณก็อย่าซื้อ เพราะว่าเราย้ำมาอยู่เสมอว่านะคะ เวลาซื้อต้นไม้หรือกระทั่งมีเพื่อนๆนะคะแชทเข้ามาถามทางเพจนะคะว่าแอดครับ ราคาประมาณนี้ซื้อได้ไหม ต้นนี้ซื้อดีไหม ต้นไหนจะมีราคา ผมจะซื้อต้นไหนดีระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ ต้นไหนที่ซื้อไปแล้วจะมีอนาคตคำถามเหล่านี้นะคะ เราจะตอบกลับไปเสมอว่าให้เลือกต้นที่คุณชอบเป็นอันดับแรกนะคะ ให้เลือกต้นที่คุณรักคุณชอบเป็นอันดับแรกเพราะว่าอะไร เพราะถ้าคุณเลือกซื้อเขา เพราะว่าคุณชอบเขา คุณรักเขา คุณอยากจะได้เขาเนี่ย คุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อปลูกเขาให้เจริญเติบโต คุณจะไม่โวยวาย เมื่ออนาคตปลูกไปแล้ว อ้าวราคาลงแล้วเหรอ คุณจะไม่โวยวาย คุณจะไม่รู้สึกอะไร เพราะคุณซื้อเขามาด้วยความรักนะคะ ความรักตั้งต้นเลย แต่ถ้า คุณเลือกซื้อเขา เพราะว่าหวังว่าอนาคตคุณจะขายเขาได้กำไรนะคะ จะขายเขาให้ได้กำไร วันข้างหน้าเธอจะต้องสร้างกำไรให้ฉัน เกิดมาถึงวันนี้วันที่ราคาเขาลดลงมา คุณจะรู้สึกเจ็บแค้นนะคะ คุณจะรู้สึกเจ็บแค้น คุณจะตีโพยตีพาย คุณจะโวยวายแล้วไปโทษที่ต้นไม้ คุณจะไปโทษวงการต้นไม้ คุณจะไปโทษคนขายต้นไม้ คุณจะไปโทษคนที่ขายให้คุณในราคาแพง คุณจะไปโทษนู่นโทษนั่นโทษนี่ โดยไม่โทษตัวเองว่าจุดประสงค์ที่คุณเข้ามา คุณเข้ามาเพื่อหวังผลกำไร และเมื่อคุณจะหวังผลกำไรนะคะ คุณต้องศึกษาก่อนที่จะซื้อนะ ไม่ว่าจะวงการต้นไม้หรือคุณจะไปเทรดคริปโต คุณจะไปซื้อหุ้น คุณต้องศึกษาก่อนเท่านั้นนะคะ ก่อนคุณต้องลงทุนความรู้ก่อนที่จะเอาเงินไปลงทุนอ่าเขาถึงบอกว่าการซื้อต้นไม้เนี่ย คนที่ซื้อต้นไม้มีอยู่สองมีอยู่สองเหตุผลนะคะ นั่นก็คือหนึ่งซื้อเพราะชอบกับสองซื้อเพราะเชื่อนะคะ คนที่ซื้อเพราะชอบเนี่ยจะอยู่ได้นาน คุณจะไม่ลดคุณค่าของต้นไม้ คุณจะมีความสุขทุกขณะเมื่อต้นไม้เจริญเติบโต และคุณก็จะยังมีความสุขเมื่อราคาเขาลดลง แต่เขายังเจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะ กับสอง ซื้อเพราะความเชื่อนะคะ ซื้อเพราะความเชื่อ เชื่อว่าอะไร เชื่อว่าถ้าฉันซื้อต้นนี้ไปปลูกแล้ว ฉันจะขายได้ อนาคตฉันเอาไปปลูกหนึ่งเดือนสองเดือนมันจะออกไหล มันจะทำกำไรให้ฉัน ฉันจะรวยนะคะ ฉันจะมีเงินล้าน ฉันจะปลดบ้าน ฉันจะ ฉันจะปลดหนี้รถ ฉันจะปลดหนี้บ้าน ฉันจะซื้อโน่นนั่นนี่ได้ เพราะต้นไม้ต้นนี้ อันนี้คือซื้อเพราะความเชื่อนะคะ แต่ ถ้าในความเชื่อนั้นมีความชอบอยู่ด้วยนะคะ คุณก็จะสามารถไปต่อได้ แต่ถ้าคุณเชื่ออย่างเดียวว่าคุณจะขายได้ คุณจะมีกำไร คุณจะไม่ขาดทุน อันนี้คุณจะเฟลทันทีเมื่อคุณมาอยู่ณจุดปัจจุบันนี้ ทีนี้พอมาพูดถึงตัวเราตัวแอดน้อยนะคะ ถ้าราคาลงมาณขณะนี้ ก็นี่ไงคะ กระบะนี้ กระบะนี้เราได้มาตอนที่ราคาเขาปรับลงมาแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอยากได้มากฟาโรห์สักหนึ่งต้น เพราะเป็นกระแสเป็นต้นไม้ที่ มันควรมีอ่ะของมันต้องมีใช่ไหมเพราะมันแปลกมันมีเสน่ห์มันมีเอกลักษณ์นะคะ ของมันต้องมี ตอนนั้นยอมซื้อมาในราคาหนึ่งข้องอกขึ้นมาได้ประมาณนี้มีอยู่สองใบจิ๋วจิ๋วจิ๋วมาก เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ เล็กกว่านี้นะคะ ซื้อมาในราคา ห้าพัน บาท ยินยอมซื้อมาในราคา ห้าพัน บาท แล้วถามว่าตอนนี้ราคาปรับลงมาแล้ว ไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันกับตอนที่เราซื้อมาณตอนนี้ราคาอยู่ประมาณไม่เกินพัน ถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจเลย ไม่เสียใจเลย แล้วถามว่าต้นที่เราซื้อมาตอนนี้คืนกำไรคืนทุนให้เราได้หรือยัง ก็ยัง ก็ยังนะคะ เพราะตอนนี้ก็ยังปลูกอยู่ แต่ว่าเขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ใบเริ่มใหญ่หน้าเริ่มขึ้นอ่ะเพราะว่าอันดับแรกที่เราซื้อมาซื้อเพราะเราอยากได้เขา เราอยากจะปลูกเขา เราอยากจะรู้ว่าเขาจะโตมาเป็นแบบไหนนะ โดยไม่ได้เอาคำว่าจะต้องขายทำกำไรในอนาคตเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เสียใจ แล้วพอราคาเขาปรับลดลงมาปุ๊บ นะคะ เราก็เลย ไปได้มาเลย ไปได้มาเลยนะคะ อันนี้คือเราแบ่งปันออกไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือส่วนที่เหลือไว้นะคะ ส่วนที่เหลือไว้เนี่ยจนต้นโตแบบนี้นะคะ ขอบอกว่าเขาพร้อม เขาพร้อมมากที่เขาจะลงสู่ดินปลูกแล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าฟาโรห์เนี่ยเป็นอะไรที่ ดูแลง่าย เอาใจง่าย เลี้ยงง่าย แล้วก็โตง่ายด้วยนะคะ ทีนี้แล้วถามว่าราคาลงขนาดนี้มันก็น่าซื้อนะ เพราะก็ยังมีหลายคนที่อยากได้ฟาโรห์และอยากจะซื้อฟาโรห์และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ราคาสามารถจับต้องได้แล้ว แล้วถามว่าจะตัดสินใจซื้อเลยไหม อ่าจะตัดสินใจซื้อเลยไหม ถ้าเราไปเห็นว่าเขาโพสต์ว่า แบ่งปันข้อฟาโรห์นะคะห้าร้อยบาทนะกับอีกโพสต์หนึ่งแบ่งปันข้อฟาโรห์ชำแล้วต้นสูงนะคะประมาณ สิบเซนติเมตรขึ้นไป ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะราคา สองพัน บาท กับอีกโพสต์หนึ่งจำหน่ายไหลฟาโรห์พร้อมตั้งแม่รากลุยซุยรากพร้อมลุยมากๆเลยนะคะราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทขึ้นไป ถามว่า ทั้งสามโพสต์นี้เป็นราคาที่ปรับลดลงมาแล้วทั้งนั้น ถามว่าถ้าคุณจะซื้อคุณจะซื้อที่ ขนาดไหน คุณจะซื้อที่โพสต์ไหนอ่า คุณจะซื้อที่โพสต์ไหน ถ้าสมมุติว่า คุณเลือกที่จะซื้อที่โพสต์แรก ก็คือซื้อเป็นข้อที่มีหน่อออกมานิดเดียวยังไม่มีใบเลย ในราคา ห้าร้อย บาท ขอบอกว่าคุณ ห้าร้อย บาทของคุณนั้น คุณไม่ได้ซื้อแค่ข้อฟาโรห์แต่คุณซื้อความเสี่ยงไปด้วย คุณก็ต้องไปนั่งลุ้นอีกว่ารากเขาจะงอกเมื่อไหร่ หน่อเขาจะโผล่เมื่อไหร่ และเมื่อรากงอกออกมาแล้ว ฉันจะต้องเอาลงดินปลูกเมื่อไหร่ และเมื่อเอาลงดินปลูกไปแล้วจะรอดไหม นี่คือราคา ห้าร้อย บาทที่คุณจะเสียไปได้หนึ่งข้อกับความเสี่ยง แต่ถ้าคุณซื้อโพสต์ที่สองกับโพสต์ที่สาม อ่ะ โพสต์ที่สองนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท แต่คุณได้ คุณได้ฟาโรห์ที่ชำแล้ว เป็นไม้วางข้อ ต้นสูง สิบ เซนติเมตรขึ้นไป มีรากพร้อมลุยนะคะ คือสถานะเขาพร้อมที่จะลงดินปลูก พร้อมออกสู่โลกกว้างนะคะ กับคนที่ซื้อปลายไหล อ่ะ สมมุติว่านี่เป็นปลายไหลนะคะ กับปลายไหลที่พร้อมที่จะตั้งแม่ รากเนี่ยคือออกรบได้เลยนะคะ พร้อมที่จะตั้งแม่ เผลอๆมีไหล มีไหลแถมไปแล้วด้วยนะคะ ในราคา สามถึงห้าพัน บาทขึ้นไป ถ้าคนที่ยอมจ่ายในราคาหลักพันขึ้นไป คือเขาไม่ใช่ได้แค่ฟาโรห์ต้นฟาโรห์ที่พร้อมปลูก แต่เขาซื้อความชัวร์ไปด้วยนะนะคะ คนที่ยอมจ่ายหลักพัน คือคนที่ยอมซื้อความชัวร์ไปด้วย คือชัวร์ว่าอย่างน้อยเอาไปปุ๊บ พักไว้หนึ่งอาทิตย์ คุณสามารถลงดินปลูกได้เลยนะคะ พักไว้หนึ่งอาทิตย์ คุณสามารถลงดินปลูก แล้วปลูกไปประมาณสองอาทิตย์ เขาสามารถออกหลอดใหม่ และออกหลอดใหม่สม่ำเสมออาทิตย์ละหนึ่งหลอด และการเจริญเติบโตรันไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมานั่งลุ้นนะคะ แต่ก็ต้องมีแต่อีกแหละ ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ยอมจ่ายแพงจ่ายเงินก้อนจะโชคดีเสมอไปนะคะ สมมุติว่าคนคนนั้นไม่ได้มีประสบการณ์ในการซื้อต้นไม้ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงต้นไม้ ในการปลูกต้นไม้ และก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนเลย เพียงแต่ฉันมีความอยากเท่านั้นว่าฉันอยากจะได้ฟาโรห์ และฉันก็มีเงิน พร้อมที่จะซื้อ เขาก็ลงทุนซื้อไป ปลายไหลเลย ต่อให้คุณซื้อปลายไหลไปเลยนะคะ ราคา สามถึงห้าพัน บาท ซื้อปลายไหลพร้อมไหลไปด้วยเลยอะ เอาไปปลูก ถ้าคุณไม่มีความรู้ ดูแลไม่ดี ต้องปลูกดินแบบไหน แสงยังไง ให้น้ำแค่ไหน เอาวางตรงไหน โรคแมลง โรคพืช โรคใบเป็นแบบไหน รากเน่าทำยังไง ก็จบได้เหมือนกัน ก็ตุยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจะเลือกซื้อ เลือกลงทุนด้วยเงินกับสิ่งของชนิดใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าอะไร คุณต้องศึกษาหาความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ พอรู้แล้ว มีเงินแล้ว ค่อยลุย ค่อยลงทุนนะคะอ่ะคลิปนี้นะคะก็พูดมาซะยืดยาวเลยนะคะ เกี่ยวกับเจ้าฟาโรห์นะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆ ราคาลงมาแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อดี คนที่ชอบคนที่รักคนที่อยากได้คนที่ไม่เอากำไรมาเป็นที่ตั้ง อยากจะเป็นเจ้าของฟาโรห์ซื้อได้ซื้อค่ะ ราคาณช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่คิดว่า ไม่ได้รักไม่ได้ชอบ แค่อยากจะซื้ออยากจะขายนะคะ อยากจะซื้อมาปลูกแล้วก็ขายแล้วก็รวยได้แบบเขา อันนี้ให้หยุดไว้ก่อน อย่าเพิ่งมาลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รักต้นไม้จริง ๆ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้จริง ๆ คนที่เข้าใจต้นไม้เข้าใจวงจรต้นไม้จริง ๆ เขาจะสามารถอยู่ได้ในวงการต้นไม้ ถึงแม้ว่าณตอนนั้นราคาจะเท่าไหร่ก็ตามค่ะ ในทุกวิกฤตมีโอกาสและในทุกโอกาสก็จะมีวิกฤตซ่อนอยู่นะคะ แต่ถ้าใครนะคะณตอนนี้อยากจะได้ฟาโรห์สักต้นนะคะ ทางเพจของเรามีแบ่งปันอยู่นะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้า หรือถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ มาแชร์ประสบการณ์แชร์คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้จ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ